สวัสดีคนราศีมีนทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีมีน ในเดือนสิงหาคม จะมีอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ คุณอยู่ในจุดที่มีทั้งความศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเอง หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่เคารพนับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ บางคนมีการถูกปกป้องดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการที่คุณปกป้องดูแลตัวเองไม่อนุญาตอะค่ะ ให้คนที่ไม่โอเคเข้ามาทำไม่ดีกับคุณ เช่น อาจจะปฏิเสธคนอื่นเป็น อาจจะไม่ช่วยเหลือบางคน เลือกที่จะช่วยบางคน เพราะเวลาที่แบบมีคนมาขออะไรจากเราอะ ส่วนใหญ่อะเขาจะขอแต่เขาให้ไม่เป็นอะ เขาก็จะขออยู่ร่ำไป คุณอยู่ในจุดที่ผ่านอะไรมาเยอะ มองโลกใบนี้แบบมุมกลับได้ มองแล้วยอมจำนนได้อะค่ะว่า สมมุติเจอกับบางเรื่องที่ไม่โอเคมา เช่น การเดินออกจากความสัมพันธ์แบบ toxic การเลิกลากับใครบางคนที่เคยผูกคุณไว้ ไม่ให้คุณได้ไปไหนเลยอะ คุณมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่จะอยู่กับตัวเองเยอะขึ้น เริ่มต้นที่จะรักตัวเองหรือรู้สึกดีกับตัวเองเยอะขึ้น รวมถึงสิ่งที่เกิดก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณได้ปลดล็อกและปกป้องตัวเองว่าต่อไปเนี้ย จะไม่ให้เจอกับเรื่องแบบนี้อีกแล้วอะ เพราะคุณจะคิดใหม่เริ่มใหม่ทำใหม่ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมค่ะ บางคนอาจจะถูกหลอกโดยสแกมเมอร์ซ้ำๆให้ช่วยเหลือเรื่องเงิน มาขอเงินคุณตลอดเลย แต่ ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าคุณเป็นบ่อยๆนะ เช่นโดนแบบขอเงินบ่อยๆ โดนหลอกบ่อยๆ มาขอให้ช่วยเหลือบ่อยๆอ่ะ อาจจะลองคิดทบทวนนะคะว่าย้อนกลับไปหน่อยว่า มันเป็นเพราะความรู้สึกกลัวของเราหรือเปล่า ที่ไปดึงดูดคนเหล่านี้มา เช่น แอปนี้มันไว้ใจไม่ได้ มันมีแต่สแกมเมอร์ มันมีแต่คนหลอกลวง มันก็อาจจะเป็นคำพูดที่คุณอาจจะย้ำอยู่เสมอๆ มันลงลึกเข้าไปแล้วกลายเป็นความเชื่อค่ะ ตรงนี้ก็ให้ระวังนิดนึง เพราะว่า จริงๆอาจจะมีสัญญาณเตือนบางอย่าง แต่คุณก็อาจจะรู้สึกว่า ให้เหตุผล หาข้อแก้ตัวให้กับคนเหล่านี้มาก่อนว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก อย่างเงี้ยค่ะ คุณเลยอาจจะมีมุมมองเกี่ยวกับความรักที่ ยังรู้สึกว่า มันไม่โอเคมากนะ ก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้ขออยู่คนเดียวก่อน ขอปกป้องตัวเองก่อน เพราะเจอหรือเจ็บมาหนักกับเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ มีเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของแบบการให้ช่วยเหลือการแบบ โดนหลอกให้ไปขายฝันให้ไปลงทุนอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แต่มองเห็นว่าคุณก็เริ่มต้นใหม่ได้นะ 1ถ้วยเมื่อกี้ค่ะ เรามาดูปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีมีน ในเดือนสิงหาคมค่ะ อุ้ย พี่ไพ่ อุ้ย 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 พี่ไพ่หล่น เด็กถือดาบ หล่นจนเอียงกันเลย แป๊บหนึ่งนะคะ 9ดาบ Strength 8ถ้วย ในเดือนสิงหาคม คุณจะต้อง ผ่านไป ได้ด้วยดี สุดท้ายแล้วอะคุณผ่านไปได้ด้วยดี แต่ตาว่าระหว่างทางหรือต้นเดือนอะ คุณอาจจะรู้สึกขาดความมั่นใจ นอนไม่หลับ คิดมาก เป็นกังวล ว่าจะทำได้ไหม ทำไม่ได้ เป็นช่วงพลังงานอยู่ในกระบวนการของการฟื้นฟูบางอย่าง อยู่ในกระบวนการของการตัดสินใจหรือ เอาจิตของคุณไปอยู่ในอนาคตเยอะไป หรืออยู่ในอดีตที่มันเจ็บปวดเยอะไปหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่าจงแข็งแกร่ง จงเป็นสเตรนต์น่ะ คุณไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วนี่ เอาคุณคนเดิมกลับมาหน่อย นะคะ แล้ว พอคุณเอาคนคนเดิมกลับมาเป็นสเตรนต์เนี่ย คุณจะได้เดินออกจากความรู้สึก ที่ มันไม่โอเค แต่ไม่ได้เตะเขากระจุยอะนะ แต่มองเห็นว่าขอวางไว้ตรงนี้ก่อน ขอสงบศึกก่อนได้ไหม ตอนเนี้ยขอไม่คิดเรื่องเนี้ย วนไปวนมาให้มันกลายเป็นแผลฉกรรจ์ได้ไหม ขออยู่กับเตงก่อนนะ เนี่ย ตารู้สึกว่าช่วงแรกๆอาจจะยาก แต่ตาก็เห็นว่ามันจะจบลงด้วยการที่คุณรักตัวเองมากขึ้น การที่คุณเลือกว่า ฉัน คือคนที่ควรเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน คือคนที่ควรรักตัวเองมากที่สุดในโลกนี้ เพราะไม่มีใครที่จะรักคุณมากไปกว่าตัวของคุณเองนะคะ 9ดาบใบนี้คือเรื่องอะไร เนี่ย เรื่องคู่ บางคนต้องเลือก ออกมาจากความสัมพันธ์ไม่โอเค บางคนอาจจะโดนหลอกไปให้ลงทุน ตาก็อยากจะบอกว่า ไม่เป็นไรเลยทุกคน มันคือบทเรียน มันคือวิชาที่คุณต้องสูญเสียไป เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราสูญเสียอะไรไปแล้วอ่ะ มันคืออดีตใช่ไหม ถ้ามันคืออดีต ก็ขอให้พยายามใช้คำนี้นะคะ พยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นว่า เฮ้ย มันเป็นอดีตไปแล้ว แล้วเราจำเป็นจะต้องดึงอดีตมาอยู่ตรงนี้ไหม มาอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่า แต่ถ้าคุณยังรู้สึกปล่อยไม่ได้ ตาก็ไม่ได้บอกคุณว่าจะต้องปล่อยไปเลย แต่พยายามหาจุดหนึ่งที่มันหล่อเลี้ยงคุณได้อะ ความสุขที่มันอาจจะน้อยนิดมากๆเลย แต่จะต้องฝึกมองความสุขใกล้ตัวก่อนนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขได้มากขึ้น ไม่เป็นไรเลยนะ คุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นในท้ายที่สุดนะคะ อุ๊ย มีอะไรอีกคะ พี่ไพ่ปลิวตลอดเลย เห็นไหม เดท เด็กถือเหรียญ 2ไม้เท้า 10ไม้เท้า Temperance ตารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยที่คุณจะรักตัวเองอ่ะ มันจะจบกับความไม่มั่นใจ คุณจะเกิดใหม่เป็นเด็กที่มันคือวิชาเนาะ มันคือครูเนาะ ที่ฉันได้เรียนรู้ แล้วคุณจะมั่นคงมากขึ้น ถึงคุณจะเหนื่อยหน่อย ในเดือนหน้าคุณอาจจะเหนื่อยกับงาน ก็เหนื่อยละ ยังต้องมาเหนื่อยกับความคิดบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของคนรักอีก หรือความรู้สึกบางอย่างที่ยังปล่อยไม่ได้อีก แต่การเหนื่อยครั้งเนี้ย มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง นะคะ ที่ทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิต หรือที่ทำให้คุณได้รักตัวเองและรู้สึกดีมากขึ้นแน่นอนนะคะ มีอะไรอีก มาดูต่อสิ ไพ่อยากเล่าอะไรอีกคะ คนราศีมีน คุณจะต้องตีกับตัวเองแหละ เพราะมันเจ็บมากเลยพังทลายเนี่ย The Tower นะคะ แล้วก็คิดซ้ำคิดวนด้วย ฉันไม่ดีหรอ ฉันไม่โอเคหรอ มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นคู่รักซะทีเดียวก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน เพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ย คนที่คุณให้ใจอ่ะ ก็ได้ คุณจะเผลอคิดโทษตัวเองหรือเปล่าตรงเนี้ย ต้องระวังนะคะ บาลานซ์อารมณ์ให้ดี พยายามต่อสู้กับสมองคิดลบของตัวเอง พยายามดึงกลับมา เอากลับมาก่อน เอากลับมาหน่อย อยู่กับตรงนี้ก่อนนะ อยู่กับตอนนี้ก่อนนะ กินข้าว กินน้ำ บอกรักตัวเองไปหน่อยวันนี้ ยิ้มให้กับตัวเองหน่อยในกระจก ฉันรักเธอนะ ขอบคุณเธอนะ เธอเก่งที่สุดแล้ว เดือนหน้าจะมีประชุมเยอะก็ได้ค่ะ มาขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ ไพ่ย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ย ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว เมตตากับตัวเองเยอะๆ สุดท้ายแล้วคุณจะเป็น9เหรียญอะ ยังไงก็ต้อง เลือก ยังไงก็ต้องตัดสินใจ ยังไงก็อาจจะต้องแบบ พอแล้ว กับบางเรื่องนะคะ ระวัง ติดกับดักบางอย่าง โดนล่อลวงไม่ให้ไป รู้สึกทำให้รู้สึกผิด บางเรื่อง แล้วก็โทษตัวเอง ว่าเป็นเพราะฉันที่ผิดใช่ไหม จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ผิดอะ แต่คนที่ไม่เคยผิดอาจจะเป็นเขาก็ได้นะ ที่ชอบแบบโบยความผิดมาให้คุณไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นใครอะ แต่สุดท้ายแล้วอะ คุณจะได้เลือก จงเปิดตามองดูหน่อย มันอาจจะเป็นโชคชะตาที่ตอนเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกขัดแย้งในใจ ว่าจะไปต่อได้จริงๆหรือเปล่า ยังมีความกลัว ความกังวล เกี่ยวกับเรื่องบริษัท เกี่ยวกับเรื่องคู่ เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน แต่ขออย่าจงใจร้อนนะคะ แล้วมันจะจบลงด้วยดีนะ ความมั่นคงทั้งการงาน ความรู้สึก ความรัก ของคุณน่ะ มันอาจจะมาถึงจุดเปลี่ยนที่แบบ อาจจะรู้สึกแย่หน่อย อาจจะรู้สึกไม่โอเค ด้อยค่าตัวเองไปหน่อย แต่ขอจงบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เริ่มใหม่นะ เอาใหม่นะ แค่ณเวลาเนี้ยไม่ไหวก็คือไม่ไหว แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะไหว ในท้ายที่สุดแน่นอนจ้า นี่คือไพ่ทาโร่ของคุณนะคะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle อยากบอกว่าอะไร ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ มันอาจจะเป็นภูเขาสูงเสียดฟ้าเลย แต่ขอจงยอมรับเถอะค่ะว่า ความท้าทายเป็นวิธีการที่ในเส้นทางที่คุณจะเรียนรู้ได้แบบยอดเยี่ยมที่สุด บางครั้ง ความมหัศจรรย์หรือความยอดเยี่ยมมันมาจากความเจ็บปวดของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณได้แข็งแกร่งมากขึ้น ความสำเร็จ ของคุณน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้าฉันสำเร็จในความรักอะ มันจะยอดเยี่ยมมากๆเลย ไม่มีความสำเร็จใดที่มันจะใหญ่ไปกว่าความรักละ การรักตัวเองจะต้องยืนหนึ่งมาก่อน คุณอาจจะต้องสัญญาแล้วเหมือนกับปฏิบัติแล้วมองเห็นว่าทุกๆสิ่งอะ มันดีนะ ถึงแม้ว่าเรื่องวันเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกโทษตัวเอง เรื่องวันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจ แต่พอคุณอยู่ในอนาคตมากกว่านี้ค่ะ แล้วคุณมองย้อนกลับมา คุณอาจจะขอบคุณเรื่องนี้ได้สักวันหนึ่งก็ได้ นะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบขอบคุณนะ ที่ได้มีชีวิตที่แบบมีโอกาสหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีที่นำเสนอมาให้กับชีวิตของคุณ คุณอาจจะเคยอยู่หรือว่าคิดแต่ในกรอบมาตลอดอะค่ะ แล้ววันหนึ่งกลายเป็นว่า ฝึกที่จะคิดที่ไม่ได้เป็นตามครรลองหรือสังคมบอก แล้ว มันอาจจะต้องคิดแบบนั้นแบบเก็บงำไว้ไม่ให้คนรู้ เพราะว่ารอบข้างของคุณอาจจะมีคนที่ตัดสินก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับบางคนที่ความรักอะมันอาจจะ ไม่โอเคณตอนนี้นะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณมันจะจบที่ตรงนี้อะค่ะ คุณก้าวต่อไปได้ คุณเป็นคนที่ใจดี แต่ความใจดีของคุณมันอาจจะไม่ใช่กับใครบางคนหรือเหมาะที่จะให้ใครบางคนณเวลานั้นเท่านั้นเองค่ะ ขอจงอย่าโทษตัวเองนะ ก้าวต่อไป move on ไปเลยค่ะ สิ่งที่ไพ่บอกนะ แล้วก็ขอบทสรุป สัก ใบ สองใบนะคะ ให้ไพ่ Oracle สรุปให้เราดูกัน คุณจะต้องอยู่ในจุดที่ ควรพัก ไม่ต้องพยายามบางอย่าง ให้มากกว่านี้แล้วค่ะ บางคนอาจจะอิจฉาคุณ บางคนอาจจะทำลายคุณด้วยคำพูด อย่าไปใส่ใจ อย่าไปยึดติด เวลาเราตายไปเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้สิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณอาจจะเป็นความรัก แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการที่คุณจะต้องบอกรักตัวเองและรักตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ขอจงหลับตาลง อยู่กับตัวเองให้เยอะขึ้น มีศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเอง อย่าไปสนใจคนอื่น หรือแม้กระทั่งความอิจฉาในตนเองอ่ะ คุณจะทำลายมันได้ การเอาตัวของเราเองอ่ะ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์ใดๆ เพราะตัวของคุณตอนนี้ อีกมุมหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้อ่ะ ใครหลายๆคนเขาก็อยากจะมีชีวิตแบบคุณน่ะ อยากจะเป็นเหมือนคุณ แต่คุณไม่เคยรู้ในมุมนั้นเช่นเดียวกัน เพราะเรามองแต่มุมที่เราขาด เรามองแต่มุมที่เราเป็นเหยื่อ เราจะต้องหันกลับมาลุกยืนหยัด นะคะ เชื่อในสิ่งที่ คุณอยากจะเชื่อ นั่นแหละชีวิตนะคะ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น นั่นแหละชีวิตนะคะ บางอย่างมันจะถูกทำลายไป ออกจากชีวิตคุณไปละ นั่นคือสิ่งที่ดีที่ทำให้คุณได้บทเรียนและเข้มแข็งขึ้น คุณจะแกร่งจากเรื่องนั้น แล้วจบการศึกษาแน่นอนจ้า นี่คือเรื่องราวของคนราศีมีนนะคะ รักทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอแบบไร้เงื่อนไขเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ